สวัสดีค่ะ นิชาจาก The Girl with CG เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Rigify นะคะ ในเวอร์ชัน 3.6 แล้วก็ในเวอร์ชัน 4.0 เนี่ยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะสำหรับคนที่ได้จัดการนะคะ ใส่กระดูกหรือว่า Rigify เนี่ยในเวอร์ชัน 3.6 ไปแล้วนะ อันนี้นะ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 3.6 เนาะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 4.0 นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้จะเป็นไฟล์เดียวกันเนาะสามารถไปเช็คที่ด้านบนตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะซูมให้ดูเนาะ ด้านบนนะคะตรงนี้นะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะ มันจะเป็นไฟล์ชื่อเดียวกันนะคะ ก็คือในส่วนของ Makoto Pose นะคะ อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเลยเนาะ สามารถเปิดได้นะคะก็เป็น Drive E นะ Channel แล้วก็ Course Online Blender นะคะ Sculpting Makoto Pose นะคะ Blender 4 อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ไฟล์เดียวกันนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบเวอร์ชัน 3.6 นั่นเองเนาะ มันสามารถเปิดพร้อมกันได้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะเทียบให้ดูเนาะ ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือนะ นิชาได้ทำการนะคะใส่ Rigify เนี่ยให้กับตัวละครเนาะในเวอร์ชัน 3.6 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็สามารถทำการคลิกเข้าไปแล้วก็นะกดแท็บไปที่ Pose Mode เนาะแล้วก็ทำการ Pose ได้ตามปกตินะอ่ะตรงนี้นะคะ กดตัว G ขึ้นมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเอา X Pose ออกกันแบบนี้ นี่คลิกดวงตาได้นะคะนิชาได้ทำให้หมดละเนี่ยโอเคอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหานะคะในส่วนของเวอร์ชัน 3.6 เนาะเพราะว่าเรา rig ในเวอร์ชันนี้นั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนนะคะไปใช้เป็นเวอร์ชัน4 เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะอันดับแรกเลยเนี่ยที่เราเจอนะก็คือในส่วนของ Rig Layer นะคะมันจะหายไปนะตรงนี้นะคะจะเห็นว่าตรงนี้มันจะไม่มีเนาะตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชัน3 เหมือนกันเนี่ยเปิดมาแล้วไม่มีตรงนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีความลับซ่อนอยู่นะคะ เราสามารถไปที่บาร์ด้านบนได้นะคะ แล้วก็ไปที่ workspace นะ scripting นะคะ คลิกเข้าไปเนี่ย มันจะมี scripting ของ Rig UI อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ตรงส่วนนี้เนาะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชัน 3.6 นะคะ สามารถที่จะทำการคลิก run ตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของ Rig Layer Pro ขึ้นมานะ แต่ว่าในเวอร์ชัน4 นะคะ มันจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้เนาะมันจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะนิชาจะเปลี่ยน Workspace ไปเป็น Layout เหมือนเดิมนะทีนี้นะคะ เรามาดูข้อแตกต่างกันอีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่านิชาทำการขยายหน้าต่างตรงนี้ ขยายให้ใหญ่ ๆ ไปเลยเนาะจะเห็นว่านะคะที่ตัวของนะคะ Object Data Property ที่เป็นรูปคนสีเขียวตรงนี้นะ มันจะมีในส่วนของ Layer ตรงส่วนนี้อยู่นะคะ Layer ตัวนี้นะ มันจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ Rig Layer ใช้นะคะสมมตินะ ถ้าเกิดว่าฉันทำการกด Shift แล้วก็คลิกที่ Layer ที่ 1 นะ มันก็จะเป็นการ Disable ในส่วนของ Rig Layer Face ตรงส่วนนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดว่านิชาคลิกที่ตรงนี้นะ ตรง Layer ที่ 1 เนี่ย มันก็จะ enable ด้วยนะคะ ก็จะมีการ active เกิดขึ้นเนาะ ตรงส่วนนี้นะ ทีนี้เรามาดูในเวอร์ชัน Blender 4 กันนะคะนิชาจะขยายตรงนี้ออกมา ให้มันเหมือนกันนะ แบบนี้นะคะ สิ่งที่แตกต่างออกไปเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ Object Data Property เหมือนกันเนี่ย ในส่วนของ Layer นะคะ มันจะไม่มีการใช้ Layer แล้วจะใช้เป็นระบบ Bone Collection แทนนะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันก็คือระบบ Layer เหมือนกันนั่นเองนะคะจะเห็นว่ามันจะมีการ Active ที่ Layer 1 แบบนี้นะ เดี๋ยวชาขอหดนะคะเมนูที่อยู่ทางด้านขวาโดยการกดตัว N ก่อนเนาะแบบนี้นะ จะเห็นว่าตอนนี้ Layer 1 ของเราเนี่ยมีการ Active อยู่เนาะ สามารถที่จะทำการปิดตาตรงนี้ได้นะคะ แบบนี้นะ ก็จะเป็นกรณีเดียวกันนะคะ แบบนี้เนาะ ก็สรุปง่ายๆนะ ใน Blender 3.6 นะคะจากระบบ Layer เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นระบบนะคะ Bone Collection ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย Bone Collection เนี่ยมันจะใช้งานได้สะดวกกว่านะ ตรงส่วนนี้นะคะตรงส่วนนี้นะ ด้านล่างสุดนะคะเขาจะแยก category หรือว่าแยก type ของกระดูกต่างๆ ไว้ให้เนาะ เช่น กระดูก FK อ่ะสามารถเปิดได้นะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระดูก FK ทั้งหมด กระดูก IK นะคะ ก็สามารถเปิดได้เนาะ Special แบบนี้นะ Tweak นะคะ กระดูกที่ใช้ในการ tweak นะ สามารถเปิดได้เนาะ Extra Bone ต่างๆ นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ Root ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำการ assign กระดูกที่เป็นกระดูก extra ตรงส่วนไหนก็ได้เนาะสำหรับ layer ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะทำการเพิ่ม layer เข้าไปเองได้นะ ซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ ในส่วนของ bone collection เนี่ย มันจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวน layer เนาะ สามารถที่จะจัดการนะคะ กดบวกตรงนี้แล้วก็ทำการตั้งชื่อ bone collection ของเราได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นแบบ layer เนาะ ในBlender 3.6 เนี่ย มันจะมีข้อจำกัดอยู่เนาะ ก็คือจำนวน layer เนี่ย มันจำกัดอยู่ที่แค่นี้นะคะ ที่เราเห็นนะ ก็มันจะไม่มากไปกว่านี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ Bone Correction เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการ rig นะคะ โดยใช้ Blender 4.0 เนี่ย ตรงส่วนของนะคะ Layer 1 2 3 ตรงนี้มันจะไม่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ อันนี้ชากดตัว N นะ ในส่วนของ Rig Layer ตรงนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ แต่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะโชคดีนะ โชคดีในส่วนที่นะคะ เราไม่ทิ้งในส่วนของ Meta Rig นะคะอ่ะเรายังมี Meta Rig อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่านิชาจะไม่เคยลบ Meta Rig ทิ้งนะคะ ถ้าเกิดว่างานยังไม่เสร็จนะ ส่วนใหญ่จะไม่ลบนะคะ ตรงส่วนนี้นะอ่ะเดี๋ยวชาจะปิดตาในส่วนของ rig ไปก่อนเนาะ Meta Rig กับ rig เป็นคนละตัวกันนะคะ Meta Rig นะคะชื่อมันบอกอยู่แล้วเนาะ Meta ก็คือ rig เทียมนะคะ rig แบบ rig ปลอมๆอะไรเงี้ย เพื่อที่จะทำการ generate ให้เกิด rig ขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้นะคะมันจะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยชาจะเหลือในส่วนของ Meta Rig ไว้นะคะ เหลือในส่วนของ Meta Rig ทำให้เกิดอะไรนะคะ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะทำการ regenerate ได้นั่นเองนะ โอเคนะคะนิชาจะคลิกไปที่กระดูก Meta Rig นะ แล้วก็เดี๋ยวขอปิดนะคะเมนูที่อยู่ทางด้านขวาตรงนี้ก่อนเนาะด้วยการกดตัว N นะคะ แล้วก็เราจะเลื่อนไปข้างล่างนะเห็นไหมตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเลื่อนขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะที่ Rigify เนี่ยมันจะมีการอัปเดตนะคะในส่วนของ Meta Rig อยู่นะ สามารถที่จะจัดการนะคะอัปเดตได้เลยนะ เรียบร้อย พอเราอัปเดตปุ๊บจะเห็นว่านะคะ Bone Correction ของเราเนี่ยจะใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงส่วนนี้นะ จะเห็นว่าตรงส่วนนี้แทนที่มันจะเป็นชื่อว่า Layer นะ มันกลายเป็น Face แบบนี้ทำให้เราแบบว่าหาในส่วนของกระดูกที่เราต้องการเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เราสามารถปิดตาในส่วนของ Meta Rig ได้นะ แล้วก็ไปเปิดในส่วนของ Rig ได้เลยนะคะ มันเชื่อมโยงกันนะ แล้วในส่วนของการอัปเดต Meta Rig เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยสงสัยว่าถ้าอัปเดต Meta Rig แล้วเนี่ย Weight Paint ที่เราได้จัดการไปเนี่ย มันจะกลับสู่สภาพเดิมไหมอุตส่าห์แบบว่าทำ Weight Paint มาแล้ว นิชาจะขอตอบตรงนี้แบบเคลียร์ๆเลยนะ ก็คือนะคะไม่มีผลนะคะ ไม่มีผลนะ จะมีผลเฉพาะในชื่อของกระดูกเท่านั้นนะคะ ในส่วนของ Weight Paint เนี่ยที่เราได้จัดการมาเนี่ยจะอยู่คงเดิมนะคะ อยู่เหมือนเดิมเลยนะ โอเคอ่ะทีนี้นะคะทีนี้นิชาขอไปที่ตัวนี้ก่อนเนาะ อ่ะไปที่ Meta Rig กันก่อนนะคะ เมื่อกี้เราได้ทำการอัปเดตไปแล้วเนาะ อ่ะอัปเดต Meta Rig นะ พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยเนี่ย Bone Collection มันจะเปลี่ยนนะคะเราก็เลื่อนลงมานะ แล้วก็ทำการนะคะ Regen นะคะ Regenerate Rig อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปแบบนี้เนาะ เรียบร้อยนะ ในส่วนของ Rig นะคะพอเราคลิกไปที่ Rig นะ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะ นี่ แล้วนะคะที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเมนูที่อยู่ทางด้านขวานะโดยการกดตัว N นะคะ Rig Layer ของเราจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะ โอเค แบบนี้ก็ง่ายเลยนะคะ ใช้งานได้แบบค่อนข้างสะดวกมากๆทีเดียวในส่วนของ Bone Collection นะคะ ทีนี้อ่ะมันจะมีเคล็ดลับอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะบอกเคล็ดลับให้เลยเนาะเราจะกลับมาที่ Blender 3.6 กันก่อนนะคะนี่ฉันจะกดตัว N แบบนี้นะ ตามปกติเนี่ย เวลาที่เราจัดการทำ Weight Paint นะคะ Deform Bone นะคะ ของกระดูก Rigify เนี่ยจะอยู่ที่ Layer ตรงนี้นะ จะเป็น Layer ลำดับที่ 3 นะคะ นับจากทางด้านท้ายมานะ จะเป็น Rig ตัวนี้นะคะจะเป็นกระดูกนะคะ แบบนี้นะ อยู่ที่ Layer ตรงนี้นะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเป็นนะคะ Blender 4 นะอันนี้ฉันจะให้ดูนะ Blender 4 เนี่ยง่ายหาง่ายมากนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ด้านล่างสุดมันจะชื่อ Deform Bone นะคะ ตัวนี้แบบนี้นะเดี๋ยวฉันจะปิดนะ ปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ นี่ ลูดลงมาเลย ลูดลงมาเลยแบบนี้ นี่กระดูก Deform Bone นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ใครอยากจะจัดการกับ Weight Paint นะ คลิกที่ Deform Bone เลยนะคะ แบบนี้นะ ก็สามารถจัดการกับเรื่องของการ Weight Paint ได้ตรงส่วนนี้เนาะทีนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Deform Bone เนี่ยจะมีส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือตอนที่เราทำการ Export ไปที่เกม Engine ต่างๆ เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น Deform Bone นะคะ กระดูกชิ้นอื่นเนี่ยเราจะไม่ใช้เนาะ เราจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ตรงส่วนนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมี Extra Bone เนี่ยสามารถที่จะทำการกดบวกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ทำการตั้งชื่อตรงส่วนนี้ได้เลยเนาะอย่างเช่นอาจจะเป็นในส่วนของกระดูกที่เป็น hair นะคะอันนี้จะเขียนเป็น hair rig แบบนี้นะ underscore rig นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนชิ้นส่วนของกระดูกที่เราต้องการจะจัดการ assign เนี่ย ก็สามารถทำการคลิกแล้วก็ assign ตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าจะต้องเข้าไปที่ edit mode กันก่อนนะคะ ตรงส่วนนี้เนาะ ไปที่ edit mode นะคะ ตรงนี้นะ สมมุติเนาะเดี๋ยวฉันจะขอเปลี่ยน เป็น hair rig ไปก่อนแล้วกันนะคะ เป็น hair rig นะ สมมุติว่าตรงนี้เป็น hair rig เลยกันนะ แล้วก็นิชาอยากจะย้ายตรงนี้ให้มันอยู่ที่ hair rig นะคะ แบบนี้นะ ก็ทำการ assign แบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ hair rig จะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี twig อยู่นะคะเราลบไปก่อนเนาะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่านิชาอยากจะเอาตัวนี้ออกนะคะ อยากจะเอาตัวนี้ออกไปเลยเนาะไปที่ edit mode นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็นะคะไปที่ deform แบบนี้เนาะ แล้วก็ทำการ remove แบบนี้นะคะ layer ตัวนี้จะกระดูกนะคะ ตรงส่วนนี้จะหายไปจาก layer ตรงนี้นะคะก็เปิดตรงนี้แทนนะคะ แบบนี้นะ โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เอาละทีนี้นะคะ เราก็จะกลับมาที่นะคะ หน้าต่าง 3D viewport เนาะนิชากดตัว N นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำการคลิกที่ตรงส่วนนี้ได้นะ เพื่อที่จะทำการเปิด layer ของกระดูกต่างๆ นั่นเองเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะ ในประเด็นที่เดี๋ยวนิชาจะขอบอกอีกนิดหนึ่งนะ ในประเด็นที่เรานะคะ ได้จัดการลบ metal rig ไปแล้วนะ อันนี้ก็อาจจะต้องแสดงความเสียใจไปด้วยนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำการ generate ได้เนาะ แต่เราสามารถที่จะจัดการนะ เปลี่ยนชื่อในส่วนของ layer ตรงส่วนนี้ได้นะคะ ก็ลองไปจัดการกันดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย